สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 13 เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จาก พระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระธุดงค์ลึกลับเล่ามีแนวทางมาฝากเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะเม็ดเดียวก็คือเม็ดเดียวอีหลีสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของพระธุดงค์ลึกลับเม็ดเดียวค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการนะคะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์
มาคือ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ได้ไปได้เข้าป่าไป
ค่ะ
ได้เข้าป่าไปแล้วก็กลับมาก็มาฝัน
ค่ะ
ว่า พี่ชายเนี่ยขึ้นนั่งหลังช้าง แล้วก็ไปแทงช้างนี่ตาย
ค่ะ
พอช้างเนี่ยพอมันย่อตัวลงมามันจะล้มแล้วนะมันจะตายแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีคนมาบอกว่าให้หลวงพ่อเนี่ยขึ้นไปหลังช้างไปดูหลังช้าง ว่าเขาแทงช้างตาย
ค่ะ
พอเลือดมันออกเยอะใช่ไหมเลือดมันออกเยอะ
ค่ะ
แต่ที่ว่าไอ้ตรงที่ไม่ใช่ปากแผลนะ มันจะเป็นเลือด เป็นกลมๆอยู่เหมือนกระด้งอ่ะเหมือนวงกลมมันเนาะ
ค่ะ
แต่นี่มันเห็นเลขตัวเดียวมันเห็นตัวเดียวแท้ๆเลย
ค่ะ
มันเห็นตัวเดียว ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
คำว่าจะให้เลข3ตัวไปเนี่ยหมายถึงว่าช้างมันตาย แต่ในหลังช้างมันมีอยู่เลข2ตัว
ค่ะ
93
93ค่ะ
แล้วทีนี้พอนอนลงพอเรานอนอีกเราตื่นขึ้นมาเราฝันแล้วเราก็ตื่นมาเขียนไว้ แล้วก็มานั่งสมาธิประมาณจะ20 นาทีได้แล้วก็เลยนอนลงไปอีก นอน ฝันว่ามีคนมาบอก ดูเอาที่นั่นดูเอา พอดูแล้วเขาเขียนใส่เหมือนหนังเสือน่ะเขาเขียนใส่หนังเสือเนี่ย
ค่ะ
เขาเขียนใส่93แล้วเวลาเขาจะไปเขาก็บอกว่า93อีก
ค่ะ
เนี่ยความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ รู้สึกว่างวดนี้ ทุกหย่อมหญ้าทุกสารทิศที่เรา ออกไปเนี่ยออกไปหมดแล้วเหลือแต่เจ้าเดียวนี่นะ
ค่ะ
ก็คือ93เป็นตัวเดียวเลย
ค่ะ
ถ้าอยากจะกลับก็คือ3993แต่ตัวที่เห็นนี่มันเป็น 93เราจะไม่กลับเป็นเรื่องของเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคำว่า เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
คือตัวเดียวก็คือตัวเดียวตัวเดียวแท้ๆนี่คือ93
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ ให้เกิดมีโชคมีลาภเราไปช่วยกันทำบุญเนาะ
ค่ะ
กำลังจะเทพื้นอยู่พอดี
อ๋อค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณ
เอาแค่นี้ก็
จ้าจ้าพระอาจารย์
จนกว่า
ค่ะ
เลขออกมันยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
สาธุสาธุจ้ะ
ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทาง จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ พระธุดงค์เพิ่นมีแนวทาง โตเดียวเม็ดเดียวนะคะมาฝากมาเว้าสู่ฟังค่ะก็คือ93นะคะพี่น้องคะ93เม็ดเดียวเลยนะคะพี่น้องคะเม็ดเดียวเลยก็คือ93นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจของพ่อพี่น้อง อย่าลืมกันเอาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ63ก็ดีหรือว่าสิเป็น98ก็ดีนะคะพี่น้องคะ6กับ9ตัวเดียวกัน8กับ3พ่อพี่น้องอย่าลืมว่าเป็นตัวเดียวกันคือกันนะคะพี่น้องคะกันไว้นำนะคะพี่น้องคะแอดกับบ่กล้าเขียนลงกันไว้ให้ พระอาจารย์เพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นว่า มาตัวเดียวบ่ต้องเขียนตัวอื่นว่าซั่นพี่น้อง เอาพี่น้อง93เด้อพี่น้องเด้อ93นะคะพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทาง จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณ ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทาง จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ เมื่อเช้านี้ บ้านเบิ่งแล้วรวยฝนตกดิพี่น้อง ฝนตกนะคะบ่ ตกลิ้นนะคะตกอีหลีเลยนะคะแต่ว่าตกบ่โดนตกประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละพ่อพี่น้องคะรู้สึกอากาศก็ เย็นขึ้นจักหน่อยแต่ว่าก็ได้เปิดพัดลมคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าก็ร้อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าบ่มีแดดมื้อนี้บ่มีแดดนะคะพ่อพี่น้องคะทางบ้านพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกกันแล้วนะคะพี่น้องคะบ้านพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่อากาศนะคะบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ล่ะพี่น้องก็เป็นจังซี่ล่ะ อาทิตย์นี้ฝนตก3เที่ยแล้วเด้พี่น้องฝนตก3เที่ยแล้วสำหรับอาทิตย์นี้นะคะพี่น้องคะฝนก็ ตกแห้งอยู่นะคะ ดีใจนำอยู่ดอกพี่น้องดีใจนำ พ่อแม่พี่น้องที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะมีน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะแล้วก็ดีใจนำต้นไม้ต้นไร่ต้นหญ้านี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อัน พ่อแม่พี่น้อง หญ้ายูที่เกิดนำบ้านนำเฮียนเฮาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องได้แอดเห็นบางคลิปเนี่ย หญ้าที่เฮาคิดว่าเป็นวัชพืชที่ไหนได้เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อเป็นยานะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดเห็น ที่เขาเจ้าลงเนาะเขาเจ้าลงเลียนฟีดไปนี่ก็สิเห็นเขาเจ้าลงโอ้มันเป็นใบนี่เฮานึกว่ามันเป็นหญ้าที่ไหนได้มันเป็นสมุนไพร สมุนไพรอย่างดีนะคะพ่อพี่น้องคะหั่นละพ่อพี่น้องบ้านเบิ่งแล้วรวยก็เกิดหลายอยู่หลายอย่างนะคะสำหรับพวกสมุนไพรอย่างต่างๆนานา ที่แอดเห็นอยู่หน้าบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ พี่น้องสิเป็นอันน้ำนมราชสีห์ แอดจำได้เพราะว่าแอดเลื่อนฟีดเข้าไปเห็นเพิ่นพอดีน้ำนมราชสีห์ผู้ใดเป็นหูดผู้ใดเป็นหูดเป็นติ่งติ่งเนี่ยติ่งหยังเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอาน้ำนมนี่ไปแต้มใส่ไปแต้มใส่รู้สึกสิว่า หูดหรือพวกติ่งพวกหยังนี่ รู้สึกสิหายไป ใน2 มื้อ 2-3 มื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคะน้ำนมราชสีห์พ่อแม่พี่น้องนึกว่าเป็นยาเป็นอีหยัง ที่ไหนได้มีประโยชน์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีประโยชน์มากๆเลยเห็นหลายอยู่บ้านเมืองรวยก็มีก็ขึ้นมา ถ้าบ่รู้ว่าเป็นยานี่สิลกถิ่มที่บางเทียพ่อแม่พี่น้องคะ หั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับบ้านพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ฝนตกนะคะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพ่อแม่พี่น้องคะต้นไม้ต้นไร่ก็เขียวก็งาม ข้าวน้ำ อันต้นกล้าก็สิใหญ่สิหยังน่ะเนาะพี่น้องเนาะฝนตกก็ดีอย่างหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ดีมากเลยล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอา มื้อนี้นะคะ เข้ามาสู่แนวทางของพระธุดงค์ลึกลับ93เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องคะ93แต่ว่าอย่าลืมกันไว้ในเด้อพี่น้องแอดก็เป็นห่วงอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องคะ93ก็อย่าลืมกัน63 63แล้วก็ กัน98กับ68ไว้นำพ่อแม่พี่น้องคะ ตัวเดียวโดดๆนี่บางทีมันก็เป็นตาย้านที่พี่น้องหาเทียมมา63นี่โอ้สิเสียดายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฮัลโหลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะ ทางช่องเบิ่งแล้วรวยก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี